เดินตรงมาแล้วก็เลี้ยวอ่ะ มึงมากับกูเถอะ คือมันจะจุดเริ่มต้นใช่ไหม แล้วให้การ์ตูนอ่ะเดินมา การ์ตูนพี่ตายแล้ว อยู่จุดเกิดกูอยู่จุดเกิดอีการ์ตูน การ์ตูนกูอยู่จุดเกิด การ์ตูน เออเร็วๆมาหากูทีกูไม่อยากอยู่คนเดียว เร็วๆ ตาย ไอ้เหี้ยกูหลอน เอาแล้วกูจะไปหามึงยังไงวะเนี่ย มึงอยู่ กูหายแล้วกูไม่ไป กูไปแล้วกูไม่เล่นแล้ว คลิปนี้